บัตรคำสระออ ตะขอ ตะขอ ชะลอ ชะลอ ตอผุ ตอผุ งอแง งอแง จอแจ จอแจ สีซอ สีซอ พอใจ พอใจ จะรอ จะรอ พอดี พอดี ปีจอ ปีจอ มีนอ มีนอ ตัวงอ ตัวงอ กอบัว กอบัว สะตอ สะตอ มะละกอ มะละกอ